สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกว่านสี่ทิศค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีเหลือง 2 เส้นสีขาว 2 เส้น หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันนะคะ วัดลงไปที่ตรงรอยที่พับไว้ก็คือ8เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดจากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้นะคะ8เซนติเมตรครึ่งค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 2 จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 3 จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 4 จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ ให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ดึงให้กระชับแล้วก็ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายนะคะ สอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับกลับลงมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองนะคะ ให้พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นจะชี้ไปทางขวาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาแล้วเราก็กดลงไปที่ฐานให้เป็นรอยอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นของเราที่ชี้ไปทางขวาให้นำกลับมาทางซ้าย สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีเหลือง ให้ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วใช้นิ้วทางด้านมือขวานะคะ ช่วยดันให้กลีบดอกนะคะ ไป ประกบกันค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ไปชนกันนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่2ค่ะ เส้นสีขาว พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นเราจะชี้ไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นบีบกดลงไปให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้ายแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นช่วย ใช้นิ้วมือข้างขวาเราช่วยดันให้กลีบดอกมันชนกันนะคะ หรือประกบกันค่ะ เส้นสีเหลืองให้พับเส้นริบบิ้นมาทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา นะคะ บีบกดลงไปที่ฐานให้กระชับ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ แล้วดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาได้ประมาณนี้นะคะ แล้วดันให้กลีบดอกมันชนกันค่ะ นี่ค่ะ ประกบกันแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่4ค่ะ เส้นริบบิ้นจากเส้นสีขาวนะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา บีบกดลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้ายนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดออกมาแล้วดึงออกมาค่ะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วใช้มือข้างขวาค่ะ ช่วยดันกลีบดอกให้ประกบกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ สอดปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกทีนึงนะคะ เส้นสีขาวค่ะ เส้นที่2 พับปลายริบบิ้นมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นสีเหลืองเอาสีขาวหลบมา พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ทีนี้เราจะตกแต่งให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ หรือว่าขั้นตอนต่อมานะคะ พอเราทำกลีบดอกสวยเสมอกันนะคะ สวยเท่าๆกันแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ พอจัดกลีบดอกสวยงามแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ